วันนี้จะไปซื้อของกันครับ หยิบรถเข็นมาเลยครับ เกลือครับ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย อ๋อ น้ำพริกไทยครับ เบคอน2ถาดครับ มักกะโรนีไว้สำหรับต้มครับ นมสดตามเมจิครับ เนยตากล้วยไม้ครับ ต้องแวะซื้อของว่างหน่อยครับ นี่ครับ มายองเนสครับ เอาไปเยอะๆเลยนะครับ นี่ด้วยครับ ซอสมะเขือเทศครับ กลับบ้านกันเถอะครับ นั่นหิมะครับ นี่ไงครับหิมะ เอาของมาวางไว้ดีๆนะครับ เคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเอาเนยมาวางครับ จากนั้นก็ตัด2ท่อนครับ เสร็จแล้วก็มาทาทั่วถาดเลยครับ เอาให้ทั่วเลยนะครับ มันยังไม่ทั่วครับ นี่ครับ ต้องเอาให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นค่อยๆแกะเบคอนอย่างเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ต้องทดสอบความนุ่มของเนื้อเบคอนครับ นุ่มมากเลยนะครับผม จากนั้นค่อยๆสับเบคอนให้ละเอียดอย่างเรียบร้อยนะครับ น่าทานไหมนะครับ จากนั้นค่อยแปะบนถาดครับ ถึงเวลาของว่างแล้วครับ มันดีสำหรับคุณนะครับ เปิดไฟที่ความร้อนพอมานะครับ จากนั้นก็ต้มมักกะโรนีครับ เอาเนยใส่ไปก่อนครับ จากนั้นก็เอานมใส่ครับ แล้วก็เบคอนมาอบครับ ต้องเพิ่มเกลือในปริมาณที่สมควรครับ จากนั้นก็ใส่พริกไทยในปริมาณที่พอเหมาะครับ จากนั้นก็แกะมักกะโรนีนะครับ แกะแล้วก็ใส่ดีๆนะครับ แล้วก็ถึงเวลารอแล้วครับ ได้เวลากินแล้วครับ นี่ครับ น่าทานใช่ไหมครับ ใส่เบคอนเถอะครับ ได้เวลารับประทานแล้วครับ น่าทานใช่ไหมล่ะครับ อร่อยมากเลยครับผม อร่อยมาก อืม อืมอร่อยจุงเบย อร่อย คุณน่าจะลองแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยติดมือติดมือนายครับ ขอดูหน่อยนะครับ มันอร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับนะเนี่ย อร่อย